แม่คะทานกาแฟหรือยังคะ
วันนี้ยังไม่ทานเลยค่ะ มาเดี๋ยวแม่ทานก่อน ขอบคุณนะคะลูก ทุกเช้าน้อยตาจะเห็นคุณแม่ดื่มกาแฟทุกวันนะคะ ก่อนที่เราหนึ่งจะกินอาหาร ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ตัวนี้เลยเป็นตัวช่วย block burn ในระหว่างวันที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่กลัวว่าแบบน้ำหนักจะขึ้นกินอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ตัวนี้จะช่วย block burn แล้วก็ช่วยทำให้จ่อยได้นะคะ จ่อยคืออะไรคะ
ไม่รู้
จอยคืออย่างจ้า กาแฟจอย กาแฟจอย ตัวนี้นะคะ ทุกคนทานตอนเช้าหนึ่งซอง แต่ถ้าใครที่แบบว่า น้ำหนักเยอะหน่อย อาจจะเช้าซอง บ่ายอีกซองอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่บางคนก็คือเป็นคนที่แบบคอกาแฟอยู่แล้ว วันหนึ่งคือแบบ กินกาแฟอยู่แล้ว ก็จัดไปวันละ3 ซองก็มีเหมือนกันนะคะ
เอาไปกดคุณแกดีกว่า
แต่แพรจะทานวันละ1ซองในตอนเช้านะคะ
เอาไปกดคุณแกดีกว่า
ครับ
เอาไปกดคุณแกดีกว่า
กุญแจดีกว่า ทุกคน อย่าไปกดตัวนะลูก เดี๋ยว กล้องจะลงนะคะ ใครที่ทานอยู่ช่วยกันรีวิวด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้หน้าสดมากนะทุกคน อันนี้หน้าสดมาก ไหนนี่ตะ ตอนนี้เราจะไปถ่ายโปสเตอร์กันนะคะ ไปถ่ายรูปค่ะ
หนูเคยไปถ่ายยัง
หนูไม่เคยไปถ่ายที่สตูแต่หนูเคยถ่ายที่แม่ถ่ายเอง ถ่ายที่บ้านเราอะ
ไม่ตอนนี้เคยถ่ายไหม
ตอนเด็กๆเคยถ่ายที่บ้านค่ะลูก ไม่เคยไปถ่ายที่สตูค่ะ
สตูมันเป็นยังไง
ก็มันเป็นร้านถ่ายรูปค่ะ
แม่ วันนั้นตอนหนูอ้วนๆใช่ไหมแม่พาหนูไปถ่ายรูปที่ อะไรนะที่มันเป็นโลชั่นอะ
อ้าวโลชั่นน้ำหอมน้องเกียวใช่ไหม1ห่อ290
ใช่
บาทนะคะ1ห่อ290 บาท2ห่อ500 3ห่อ630 บาท ใครอยาก ลองก็1ห่อ290 บาทส่งฟรี2ห่อ500 3ห่อ
แม่
630 บาทส่งให้ฟรีเลยนะคะ ระบบเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มเล็กน้อยนะคะใครที่สนใจก็
แม่หนูหิวข้าว
พิมพ์สนใจได้เลยไปเราไปกินข้าวกันบ๊ายบายกัน
แม่
บ๊ายบาย
มา
กินกาแฟเสร็จคุณแม่ก็จะไปกินข้าวเหมือนกันค่ะ
จะไปกินข้าว
โอเค บ๊ายบาย FC ก่อน แก้ว จุ๊บจุ๊บ